นี่ก็คือหน้าตาของเจ้า Cosmic เอเรนไม่ใช่ฉลามนะเพื่อน มีหนวดแบบว่าโคตรเอเลี่ยนโอ้โหแผ่ขยายพลังหลุมดำระเบิด เมกาชาร์จิล่าสลายล่างพลังระเบิดมนุษย์โอ้โห เอาล่ะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Hungry Shark World เจ้าฉลามจอมกระหายเนื้อมนุษย์กันในตอนที่ 24 กันแล้วนะครับผมเริ่มจะห่างไกลจากคำว่าเจ้าฉลามไปทุกทีสำหรับใน part ที่แล้วนี่เราก็ได้เล่นเจ้าชินชาร์กจิลล่าที่มีพลังลมหายใจนรกแล้วก็มีคริสตัลที่พลังนี่ไม่ธรรมดากันเลยนะยิงแสงเลเซอร์กันได้ด้วยสำหรับในวันนี้พี่ก็ทำการเก็บไข่มุกมาได้ค่อนข้างจะเยอะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการเล่นเจ้าฉลามตัวพิเศษที่ใช้ไข่มุกโคตรจะเยอะในการปลดล็อกนั่นก็คือเจ้า Cosmic เอเลนเจ้าฉลามเอเลี่ยนจากกาแล็กซี่นอกโลกเดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าตัวนี้จะมีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับผมนี่เลยจ้าโอ้โห Cosmic เอเลนเจ้านี่อยู่ลึกเข้าไปในมิติกาแล็กซี่ที่ห่างไกลนะครับผมเหมือนจะเป็นเจ้าเอเลี่ยนฉลามที่มาจากที่ไหนก็ไม่รู้ใช้ 8,000 ไข่มุกในการปลดล็อกกันเลยทีเดียวโอ้โห ดูหน้าตาของเจ้านี่สิไม่ใกล้เคียงกับคำว่าฉลามในโลกของเรากันเลยนะคำอธิบายเขาบอกว่ามีพลังที่เทียบเท่ากับเทพเจ้าได้เลยไปเลยจ้าฉลามเอเลี่ยนตัวแรกของเราว้าเป็นอิสระสักทีโอ้โห ดูความสามารถหน่อยสิสามารถแหวกว่ายไปในอากาศกันได้นะครับผมสามารถใช้ระเบิดกันได้ด้วยเหรอแล้วก็ Black Hole Sun สร้างหลุมดำที่ขยายใหญ่ขึ้นตามระยะเวลาที่ดูดศัตรูนอกจากจะสร้างหลุมดำที่ดูดกลืนทุกสิ่งได้ยังทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่กันได้ด้วยนะนี่ก็คือหน้าตาของเจ้า Cosmic เอเรนดูเหมือนจะมีมือที่คล้ายๆกับก้ามปูไม่ใช่ฉลามนะเพื่อน มีหนวดแบบว่าโคตรเอเลี่ยนเหมือนจะมีเหงือกอยู่นะไม่รู้ว่านอกอวกาศนี่เจ้านี่หายใจยังไงกันบ้างดูตรงท้องหน่อยสิก็จะเป็นลวดลายประมาณแบบนี้ส่วนตรงหางก็น่าจะใช้ในการแหวกว่ายไปในอากาศแม่แสงแวบๆรอบตัวเลยนะจะบอกว่าตัวหลังๆนี่แทบไม่ต้องใช้ jetpack กันเลยนะทุกตัวแทบจะมีความสามารถในการบินได้ด้วยตัวเองนี่ไปเล่นที่ทะเลจีนใต้กันบ้างสิมาฉลามเอเลี่ยนโอ้โห เจ้าฉลามเอเลี่ยนที่เฮ้ย ตัวแบบว่าน่ากลัวนะเนี่ยอุ้ยชนระเบิด เอาละพลังหลุมดำดูดกลืนทุกสิ่ง ว้าวสิ่งมีชีวิตทั้งหลายมาเข้ามาในตัวของฉัน ระเบิดตูมโอ้โห ธรรมดาที่ไหนละเพื่อน มางับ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 นี่พลังหลุมดำโอ้โหดูดระเบิดเฮ้ยดูดได้ทุกอย่างครับผมแล้วก็หลุมดำนี่ถ้าเราไม่กดอีกทีมาก็จะสามารถดูดไปได้เรื่อยๆโอ้เดี๋ยวเราจะต้องรวบรวมพลังให้เยอะๆเพื่อวิวัฒนาการหลุมดำให้กว้างไกลกว่านี้นะครับผมเฮ้ยโกลัส พลังหลุมดำที่โคตรใหญ่โต ดูดแมงกระพรุนโอ้ยทุกตัวนี่ถูกดูดหมด มาดิงับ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 โอ้ยยิ่งอยู่นานเฮ้ยหลุมดำยิ่งใหญ่ครับผมเฮ้ยแต่ว่าเจ้าตัวนี้นี่โอ้ยว่ายค่อนข้างจะช้านะครับเฮ้ยว่ายช้าสุดๆระเบิดไป รู้สึกว่าหลุมดำนี่จะถ่วงทำให้ตัวของเรานี่มีการว่ายน้ำที่ค่อนข้างจะเชื่องช้าเพราะฉะนั้นก็ต้องดูให้ดีว่าควรจะให้หลุมดำนี่อยู่ในระดับประมาณไหนนะมาเลยเพื่อนเอ้ยพลังบูททำไมน้อยเหลือเกินสงสัยเราจะต้องไปอัปเกรดมาเลยจ้าตอนนี้โอ้โหแผ่ขยายพลังหลุมดำดูดเข้าไปเปลี่ยนเป็นพลังงานโอ้โห เฮ้ยสุดยอดโอ้โหเมกาครับผมอุ้ยว่ายแทบไม่ไปครับผมตอนนี้อย่าโอ้ ตอนนี้โอ้ยดูรัศมีหลุมดำของเราเฮ้ยมันจะใหญ่ไปไหน เรียกได้ว่าโอ้ยตอนนี้ระเบิดแบบว่ากาแล็กซี่ได้เลยไหมเนี่ยดูดขยะดูดทุกสิ่งทุกอย่างงับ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  เฮ้ย ว่ายไม่ไปแล้วเพื่อนเฮ้ยโคตรช้าช้าสุดๆนี่ดูดจระเข้ เอาละตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องต่อสู้กับเจ้าฉลามสารเคมีพลังหลุมดำดูดเข้าไป โอ้โหหายไปครับผมระเบิดทิ้งไปก่อนได้ไหมเนี่ย ระเบิดรอบตัว ปลดปล่อยความรวดเร็วงับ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 นี่เอเลี่ยนโอ้โหเขมือบจระเข้ครับผมขึ้นมาข้างบน ว้า พลังโอ้โหบินได้เอเลี่ยนที่โอ้บินได้อย่างอิสระทุกสิ่งมีชีวิต ดูดเข้ามาหมดตอนนี้ยอดเยี่ยมระดับจักรวาลนะผมโอ้ยหลุมเบลอระเบิดตูมบินขึ้นฟากฟ้าครับผมอย่า หลุมดำดูดพวกนก นี่ดูดกลืนให้หมดโอ้บินขึ้นท้องฟ้าแบบสบายๆไม่ต้องพึ่งเจ็ตแพ็คอะไรทั้งสิ้นจริงๆเจ้านี่น่าจะบินออกนอกจักรวาลกันก็ได้เลยนะ ระเบิดตูมครับผมโอ้ยโอ้ยโดนโอ้ยโดนนี่ยิงหน้ายับ <laughs> หลุมดำทำลายเฮลิคอปเตอร์เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์ก็ระเบิด พลังระเบิดมนุษย์โอ้โห มางับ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  นี่ถือว่าเป็นเจ้าฉลามเอเลี่ยนสุดโหดสุดๆอุ้ย สร้างหลุมดำ แล้วก็ระเบิดตูมโอ้โห ดูดกลืนมาเป็นพลังงานนะครับผม เข้าไปในมิติอะไรก็ไม่รู้ ตูมแม่คล้ายๆกับเจ้าเมกาชาร์จิล่าเลยนะ ที่สามารถระเบิดตัวเองได้ แต่เจ้านี่หูยมีพลังรอบตัวกันอีก ไม่ธรรมดาครับผม เพชร11 เม็ดระเบิดตูม คนในกรงไม่มีเหลือ แล้วก็มีความว่องไวพอสมควรนะ ถ้าไม่ได้ใช้หลุมดำ เจ้านี่นี่บอกเลยว่าว่ายน้ำได้โคตรไวครับผม เดี๋ยวตอนนี้เราไปทำการลองเล่นโหมดการเก็บไข่มุกกันบ้างสิ ดูซิว่าเจ้าตัวนี้แม่จะโหดขนาดไหนนะครับผม speed ของเจ้า Cosmic Alien ก็คือจุดเด่นของเจ้านี่เลยนะ เราจะต้องมา up speed เจ้านี่ให้เต็มๆครับผม พลัง speed นี่เต็มขั้น มาพลังการกัดพลังการ boost นี่ต้อง up กันด้วย เฮ้ย เรียบร้อย max ครับผม เฮ้ย พลัง boost พอ up มาปุ๊บ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยสำหรับตอนนี้เจ้าเอเลี่ยนที่โผล่มาจากมิติไหนก็ไม่รู้ จะไปลุยกันที่ Arctic Apocalypse ฉลามเอเลี่ยนมาแล้วจ้า ฉันจะมากวาดล้างเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ พลังหลุมดำดูดเขมือบทุกสิ่งทุกอย่างเฮ้ย ไม่ต้องอ้าปาก เราก็มีหลุมดำสำหรับการกลืนกินอาหารแทนเราอยู่นะ ระเบิดตูม พวกปลานี่เป็นผุยผงมาระเบิด โอ้ย ยิ่งหลุมดำเราใหญ่ แม่พลังรัศมีการระเบิดก็น่าจะใหญ่ขึ้นนะ นี่เอาละวิ่งผ่านโอ้ยทุกระเบิดหายไปหมด ดูดกลืนพวกมนุษย์ ว้าวปรืดดูดมนุษย์ ดูดทุกอย่างเฮลิคอปเตอร์ ทุกชีวิตไม่มีเหลือย่าระเบิดตูมงับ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 เฮ้ยไอตัวนี้โคตรขี้โกงครับผม น่าจะแบบว่าอยู่ได้แบบ ยาวๆเลยนะเจ้านี่เฮ้ยหลุมดำขนาดเล็กมาก่อนโอ้ฉลามหายไปในพริบตาครับผมปรืดแล้วก็ระเบิดโอ้ย เดี๋ยวเราจะต้องเก็บหลุมดำให้ใหญ่โตยิ่งกว่านี้อีกนะ random boost ไม่เอา เจ้านี่ ต้องแบบว่า boost บ่อยๆครับผมรืด ข้อเสียก็คือหลุมดำจะทำให้เรานั้นมีความเชื่องช้าเฮ้ยแต่ข้อดีก็คือโอ้ดูดได้ทุกอย่างกินได้ทุกชีวิต แม่ตัวไหนที่กินไม่ได้นี่ไม่มีเลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้ เฮ้ยโอ้ถึงรสชาติของเนื้อพวกนี้จะไม่ค่อยคุ้นปากก็เถอะเพราะว่าเราเป็นเอเลี่ยนอาหารการกินนอกโลกจะเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้โอ้โหโคตรช้าผมแต่หลุมดำนี่เฮ้ยใหญ่โคตรนี่มาอีก จะใหญ่ได้ขนาดไหนอุ้ยตอนนี้ระเบิดขั้นร้ายแรงครับผมว้าว รอบๆนี่หายไปหมดเมื่อกี้นี้คือระเบิดขั้นสุดท้ายกันแล้วนะเป็นการระเบิดรอบๆที่รัศมีค่อนข้างจะกว้างไกลแน่นอน ปรืด อู้ยอดเยี่ยม ลงไปเก็บตรงนี้เอาละโกลัดครับผมอุ้ยช่วงเวลานี้นี่วิ่งไวปรืดแล้วก็ดูดกลืนทุกอย่าง เดี๋ยวจะต้องมาสู้กับเจ้าเมกาชาร์จิล่าตรงนี้กันให้ได้นี่เก็บอักษรนะผม ชนโอ้โห ลูกกรงไม่มีเหลือใครจะไปทนแบล็คโฮลที่ดูดกลืนทุกสิ่งแม้กระทั่งแสงได้จริงไหม ตัว N นะผมเดี๋ยวเราก็แป๊บหนึ่งนะเก็บให้ครบทุกตัวอักษรก็น่าจะดีตัว H อยู่ตรงนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาละระหว่างนี้ต่อสู้กับนี่เมกาชาร์จิล่าดูดกลืนอุ้ยโอ้ยตายยากตายเย็นเหมือนกันนะเนี่ยกัดเข้าไปงาบงับงับงับระเบิดทิ้งอุ้ยระเบิดครึ่งหลอดนะผมเอาละพลังดูดนี่ดูดต่อผมปืดปืดปืดระเบิดตูมครึ่งหลอดอีกแล้วถึงตัวจะเล็กกว่าแต่ฉันมีพลังที่โคตรเหนือธรรมชาติระเบิด เมกาชาร์จิล่าสลายล่างถือว่าโอ้โหเป็นคู่ต่อสู้ที่สูสีกันเลยนะเมื่อกี้คราวนี้หลุมดำโอ้โหดูดเจ้าเมกะโรดอนเดี๋ยวเราจะต้องเอาแบบว่าพลังอภิมหาหลุมดำกันให้ได้ นี่โอ้โหโอ้โหยิ่งดูดหลุมดำยิ่งกว้างเฮ้ยเลือดจะหมด ไม่เป็นไรนะเพื่อนตอนนี้โอ้ยยังได้ยังไหวอยู่นี่โดนหลุมดำดูดเข้ามาอาหารเติมเต็มครับผมปืดปรืดปืดปรืดการระเบิดระดับ จักรวาลเฮ้ยแม่แล้วก็พลิ้วสุดๆอุ้ยตอนนี้เลือดโคตรน้อยครับผมเหลืออักษรอีกตัวเดียวเราก็จะ ขยายเป็นตัวใหญ่ยักษ์ไปเก็บอักษรตัวสุดท้ายครับผม ดูดโอ้ยโอ้ยดูดโคตรโหด นี่อักษรอยู่ไหนเอ่ยได้ข่าวว่าน่าจะอยู่แถวนี้นะ ได้ตัวเฮดละเพื่อนเอากลับหัวอีกปะโถย นี่เจ้าฉลามเอเลี่ยนตัวใหญ่ยักษ์ระเบิดโอ้ย มาดิงาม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 โอ้ยตัวใหญ่โคตรน่ากลัวเลยเพื่อน เฮ้ยถ้าตัวใหญ่ขนาดนี้นี่ใครจะไปต่อกรนะผม โอ้โหโคตรสบาย นี่เดี๋ยวเราจะทำการบินขึ้นท้องฟ้าโอ้ยสบายมาก ปกตินี่เราจะบินแบบนี้ไม่ค่อยได้นะเวลาที่มันกลับหัว โอ้แต่คราวนี้นี่บอกเลยว่าไม่มีปัญหาครับผมเจ้านี่มีอิสระบนท้องฟ้าอย่างมากมาย ทำลายเฮลิคอปเตอร์โอ้โห ระเบิดโดนมาโกรัดโกรัด ผ่านระดับทองไปแล้วเพื่อนเอ้ยตอนนี้ดูดโอ้โหดูดเรื่อยๆแล้วก็ระเบิดรอบๆนี่ดูดแมงกระพรุนเฮ้ย มาดิวะ โอ้โห แล้วก็ระเบิดกำจัดทิ้ง ได้เพชรมาอีก 13 เม็ด เฮ้ย พอใช้ได้นะเนี่ย เอาละดูเจ้าฉลามตัวใหญ่ ระเบิดแมงกระพรุน ว้า ธรรมดาที่ไหน เจ้านี่ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่แม่ทั้งท้องฟ้าทั้งในน้ำนี่สบายๆเลยนะในการเล่น จะไปไหนก็ ชิวๆครับผม เอาละกินนะผมงับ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  แล้วก็ระเบิดไป เฮ้ย เก็บเพชรได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย อย่าเพิ่งดูถูก แม่ 19 เม็ด เฮ้ย เอาละเพชร 20 เม็ด โอ้โห โคตรกระหายเนื้อ มาข้าจะต้อง ยึดครองโลกนี้ คิดดูนะ ถ้าเจ้าตัวนี้แม่วาร์ปมาแบบว่าหลายๆตัว อุ้ย ใครจะไปสู้ได้จริงไหม ระเบิดนก โอ้โห ลงน้ำดีกว่าเพื่อน แล้วก็ชน มาชนนะผมชนไปดิ หลุมดำก็ได้ ดูให้หมดปื๊ดระเบิดใต้น้ำเอ้ยเลือดเต็มครับผม ว้าว รอดชีวิตเป็นไงล่ะเพื่อน แม่เจ้าตัวนี้ไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับในคราวหน้านะครับผม จะเก็บได้จนถึง 8,000 อันนี้หรือเปล่านะ แม่อาจจะได้เป็น Abyssal Shark หรือว่าถ้าเราเก็บได้น้อย อาจจะเป็นเจ้า Ancient Megalodon ไม่ก็ Alpha Zombie Shark เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเจ้า Cosmic Alien พลังของเจ้านี่ถูกใจทุกคนไหมเอ่ย ในคราวหน้านะครับ อยากจะดูตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย จะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่อาติในการไปเก็บไข่มุกเพิ่มเติม เพื่อทำคลิปตอนต่อไปแบบเร็วๆกันนะ ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอลาไปกับเจ้าเอเลี่ยนตัวนี้ ไปละ บ๊ายบาย จูบจูบ